สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีข่าวมาแจ้งพี่น้องอสสอสมนะครับจากที่มีหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าโครงการบ้านล้านหลังสำหรับอสมเป็นอย่างไรนะครับที่บุรีรัมย์หมอชาติก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าโครงการนี้มีให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับแต่ว่าพอไปเช็คข้อมูลแล้วนะครับโครงการบ้านล้านหลังนี้นะครับเป็นของธอสนะครับหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ และก็รวมถึงพี่น้องอสมด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่โครงการเฉพาะพี่น้องอสมนะครับเป็นโครงการบ้านล้านหลังระยะที่2นะครับ น่าสนใจนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์บอกว่าดอกเบี้ยคงที่4ปีแรกนะครับ 1.99% นะครับ ผ่อนนานสูงสุด40ปีผ่อนเดือนละ 5,000 บาทเงินงวดคงที่84งวดคือ7ปีน่าสนใจไหมล่ะครับสำหรับรายละเอียดนะครับพี่น้องต้องรีบไปติดต่อธอส.ใกล้บ้านนะครับ วัตถุประสงค์ของการยื่นกู้ก็มีซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือว่าห้องชุด เพื่อปลูกสร้างอาคารนะครับหรือว่าเพื่อซื้ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ในการอยู่อาศัยพร้อมวัตถุประสงค์ ซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดนะครับรายละเอียดนี้น่าสนใจนะครับพี่น้องก็ไปติดต่อได้เลยนะครับวงเงินให้กู้สูงสุดไม่เกิน 1.2 ล้านบาทต่อรายต่อหลักประกันนะครับไม่น้อยกว่า7ปีและก็ไม่เกิน40ปีสำหรับการผ่อนการกู้ระยะเวลาที่ขอกู้นะครับและก็อายุผู้กู้ก็ต้องไม่เกิน70ปีนะครับยกเว้นข้าราชการตุลาการอัยการและอื่นๆที่เกษียณมากกว่า60ปีนะครับพี่น้องครับก็น่าสนใจนะครับพี่น้องที่ยังไม่มีบ้านหรือว่าสนใจบ้าน ที่ผ่อน ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับแล้วก็ เงินที่ผ่อนต่อเดือนนี้ไม่มากนะครับก็ติดต่อธอส.นะครับหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับที่หมอชาตินำมาให้พี่น้องอสสอสมฟังนะครับแล้วก็ข่าวดีอีกนะครับว่าครม.เพิ่มกรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาทให้ธอส.ปล่อยกู้โครงการบ้านล้านหลังนะครับครับน่าสนใจไหมล่ะครับพี่น้องครับโครงการบ้านล้านหลังนะครับสำหรับ เฟส 2 นี้นะฮะถ้าท่านสนใจก็รีบติดต่อธอส.เลยนะครับพี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ